อ่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นตัวลูกปืนเนาะมูเล่ไดตัวใหม่นะฮะเป็นอะไหล่แท้ศูนย์นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกรอกนะ ตัวลูกรอกดันสายพานนะตัวใหญ่นี้ ก็เป็นของใหม่ก็เป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์เหมือนกันนะฮะ ร้านเราใช้แต่อะไหล่แท้เบิกศูนย์นะฮะใช้อะไหล่แท้เบิกศูนย์จะ ตัวอะไหล่จะมีอายุการใช้งาน ยาวนานที่สุดนะเมื่อเทียบกับตัวอะไหล่เทียบนะฮะ อันนี้ก็คือลองมาแล้วทดลองกันมาหมดแล้วใช้มาหมดแล้วทั้งอะไหล่แท้อะไหล่เทียบนะฮะสรุปแล้วก็คือตัวอะไหล่แท้ นะฮะเบิกจากศูนย์เนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานที่สุดนะคุ้มค่าเงินมากที่สุดนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นร้านเราก็เลือกใช้แต่ตัวอะไหล่แท้เบิกศูนย์กันนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการที่จะทำการเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนตัวลูกปืนไม่ได้ใดนะแล้วก็เปลี่ยนตัว ลูกรอก